นกยูงลำแพนต้อนรับเลยครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สวยงามนะครับ นกยูงลำแพน นกยูงลำแพนต้อนรับเลย วัดเขาจันทร์แดงอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ตรงข้ามกับสนามกอล์ฟพาโนรามานะครับ ใครมีโอกาสเข้ามา เจอนกยูงเป็นฝูงเลยฮะ เจอนกยูงกันเป็นฝูงเลยฮะ เมื่อกี้มีลำแพนโชว์ด้วย <laughs> ตัวนี้กำลังพักผ่อน ไม่ลำเลยตัวนี้ นี่เป็นเสียงนกยูงนะครับ วัดเขาจันทร์แดงนครราชสีมาครับ ทางเข้าอยู่ตรงข้ามสนามกอล์ฟพาโนรามานะครับ นู่นอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ตัวนี้สวย ลำแพนโชว์สองรอบแล้วครับ ลำแพนให้ดูหน่อย ลำแพนหน่อย เจอแล้วตัวนี้ ลำแพนโชว์เลยครับ ลำแพนโชว์เลย หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย นี่ฮะลำแพนโชว์ของจริงครับ นกยูงลำแพนตัวเป็นๆ สวยงามมาก มากันเป็นคู่ๆ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะฮะ เนี่ยตัวเมื่อกี้นี่ฟ้อนรำให้เราดู คือตัวนี้นะครับ นี่คือ น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวนี้ฟ้อนรำให้ดูเมื่อกี้นี้ บุฟเฟ่ต์รวมครับ หลังจากพระฉันเสร็จนะครับ เศษอาหารที่เหลือก็เอามาหว่านลงตรงลานนะครับ ก็ทั้งนกยูงครับเนี่ยตัวฝูงนี้นกยูงเยอะนะฮะ ทั้งนกยูงทั้งสุนัขทั้งอะไรก็มากินด้วยกันเลยนะครับ เป็นลานบุฟเฟ่ต์นะเนี่ย อันนี้กลุ่มนี้อยู่ด้วยกันแบบธรรมชาติเลยนะครับ แล้วก็นี่ แน่ตอนนี้โชว์ด้วยเว้ย กินอาหารลำแพนโชว์เลยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกๆคน ในยามเราจนและสิ้นหนทาง ยังมีพรุ่งนี้ได้เจอกับแสงสว่าง ส่องเป็นทาง สร้างเป็นธรรม เป็นกำลังใจ จากดวงใจน้อยๆ ของป๋าจ่อย คอยเป็นกำลังใจ